สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับช่อง What the Tell กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็จะมาสปอยหนังผีกันอีกครั้ง โดยมีชื่อตอนว่า พอใจ เปิดเรื่องมาเราก็จะเห็นนางเอกของเราซึ่งอยู่ในร้านตัดผม ซึ่งเธอก็มีอาชีพเป็นช่างตัดผม แล้วก็มีร้านตัดผมข้างๆมาเปิดแข่งกับเธอทำให้ยอดขายของเธอนั้นตกลง ซึ่งเธอนั้นโดนตัดราคาและโปรโมชั่นต่างๆทำให้ลูกค้าในร้านนั้นเหลือน้อยเต็มทน ซึ่งตัวเอกของเราก็ชื่อว่าเก๋นั่นเอง ภาพได้ตัดกลับมาที่เก๋ ซึ่งอยู่ในร้านตัดผม ซึ่งเธอได้เอาลูกเทพมาเลี้ยง เก๋นั้นมีแฟนชื่อแมน ซึ่งเป็นคนขี้เกียจและไม่เคยจะช่วยเก๋ทำงาน เอาแต่เกาะเก๋กิน ภาพได้ตัดกลับมาตอนเย็น แมนได้กลับมากินข้าวกับเก๋ ซึ่งเก๋ก็ได้จัดข้าวเอาไว้ให้กับกุมารของเธอกิน และได้แนะนำให้กับแมนฟังว่า กุมารที่เธอเลี้ยงนั้น มีชื่อว่าน้องพอใจ ซึ่งแมนก็ไม่ค่อยชอบและไม่พอใจ แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร ภาพได้ตัดกลับมาที่ตอนดึก ซึ่งแมนกับเก๋นั้นกำลังจะมีอะไรกัน เก๋ได้เล่าให้แมนฟังว่ามีคนมาทวงค่าหออีกแล้ว เก๋ก็ได้พูดถึงเรื่องให้แมนช่วยหาเงินเข้ามาทำให้แมนหมดอารมณ์ แมนได้บอกกับเก๋ให้เอาตุ๊กตาลูกเทพออกไป เพราะว่าแมนนั้นไม่ชอบ แต่เก๋ก็ไม่ได้สนใจ ก็ยังคงเลี้ยงลูกเทพต่อไป ซึ่งวันต่อมาพอเธอไปเปิดร้าน ก็พบว่ามีลูกค้าเข้ามาในร้านอย่างเต็มไปหมด และเนื่องจากมีลูกค้าเข้ามาเป็นจำนวนมาก เก๋จึงได้ขึ้นไปเรียกแมนให้ลงมาช่วย แต่แมนก็ไม่ได้ช่วยอะไร เก๋จึงไล่แมนออกไป และขอเลิกกับแมน แมนก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วก็ยอมเลิก และแมนก็บอกว่าอย่าโทรมาง้อแล้วกัน ภาพได้ตัดกลับมาที่ตอนดึก เก๋ก็ได้โทรไปง้อแมนจริงๆ แต่แมนก็ไม่ได้รับทำให้เก๋นั้นเสียใจเป็นอย่างมาก ภาพได้ตัดกลับมาในตอนเช้า ได้มีชายหนุ่มอีกคนหนึ่งที่ชื่อขวัญ ซึ่งพยายามจะจีบเก๋ ขวัญนั้นได้พยายามจีบเก๋ทุกๆวัน จนได้นัดเก๋ออกไปกินข้าวในวันต่อมา ในระหว่างที่เก๋กำลังจะลงไปเที่ยวกับขวัญนั้น ก็มีเจ้าของห้องได้มาทวงหนี้ของเธอ เจ้าของห้องได้เสนอให้เก๋นั้นไปนอนกับตน และภาพก็ตัดกลับมาที่เจ้าของหอ เข้าไปอยู่ในโรงแรม ไม่นานไฟก็ดับลง แล้วก็มีเสียงร้องโหยหวนออกมา เขานั้นได้โดนฆ่าตายไปแล้ว ภาพได้ตัดกลับมาที่ห้องนอนของเก๋ ในระหว่างที่เก๋กำลังนอน เก๋ก็รู้สึกว่ามีคนมามีอะไรด้วย และเธอก็ได้ตื่นขึ้น และพบกับตุ๊กตาที่นอนอยู่บนตัวเธอ เก๋ก็ไม่ได้สนใจอะไร จนวันต่อมา เก๋ก็พบข่าวว่าเจ้าของห้องนั้นได้ถูกฆาตกรรมไปเสียแล้ว เก๋รู้สึกแปลกใจ แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร วันต่อมา ขวัญก็ได้นัดกับเก๋ออกไปกินข้าวอีกเช่นเคย ขวัญได้โทรหาเก๋ให้ลงมาที่รถของเขา ซึ่งเขาก็ได้เตรียมถุงยางเอาไว้แล้ว ไม่นานเขาก็ได้เหลือบไปมองเห็นตุ๊กตาของเก๋นั่งอยู่ในรถ และเขาก็ได้โดนมีดแทงตายอยู่ในรถ เก๋ได้ลงมาข้างล่าง และโทรหาขวัญ ซึ่งขวัญไม่ได้รับสาย เก๋จึงได้แต่เซ็งและขึ้นไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดนอน สักพักไม่นาน ก็มีเสียงเหมือนมีคนกำลังเข้ามาที่ห้องของเธอ เก๋จึงได้หยิบวัตถุบางอย่างและฟาดลงที่หัวของ บุคคลนั้น แต่เก๋ก็พบว่า บุคคลคนนั้นก็คือแมน แฟนเก่าของเธอ ที่กลับมาขอคืนดี ทั้งคู่ก็กำลังจะมีอะไรกัน แต่แมนก็ได้เหลือบไปเห็นตุ๊กตากำลังเกาะอยู่ที่หลังของเก๋ทำให้เขาตกใจผลักเก๋กระเด็นออกไป แมนรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากจึงได้เขวี้ยงตุ๊กตาลงไปที่ชั้นล่าง เก๋ไม่พอใจจึงสั่งให้แมนลงไปเก็บ แมนจำใจจะต้องเดินลงไปเก็บ มีเสียงโครมครามดังขึ้นมาจากข้างล่าง ทำให้เก๋นั้นเดินลงไปสำรวจ ไม่นานไฟก็ดับลง เก๋นั้นเดินลงไปข้างล่าง และรู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมาก เธอตกใจเป็นอย่างมากเมื่อเห็นเลือดบนพื้น และพบว่าแมนได้เสียชีวิตลงแล้ว เธอได้แต่ร้องไห้เสียใจ เธอได้สลบไปและตื่นขึ้นมาอีกที ซึ่งเธอนั้นถูกมัดติดอยู่กับเก้าอี้และเผชิญหน้ากับตุ๊กตา เธอได้ถูกจับเปลื้องผ้าออก และกำลังจะโดนตุ๊กตาข่มขืน ภาพได้ตัดจบลง